ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องควาย Channel นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Farmwars ก็ก่อนจะรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับสำหรับเกม Farmwars นะครับเป็นเกมที่จะให้ผู้เล่นได้ทำการทำ farm ทำสงคราม อัปเกรด และต่อสู้เพื่อชัยชนะ เกมนี้นะครับแบ่งออกเป็น 3 ยุคด้วยกันนะครับ นั่นคือยุค farm ยุค farm จะให้ผู้เล่นนะครับสามารถทำ farm และสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ยุคสงคราม ผู้เล่นจำเป็นต้องอัปเกรดยุคนี้นะครับเพื่อสร้างกองทัพทำการออกสำรวจ dungeon ต่างๆนะครับแล้วก็ต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับหรือศัตรูนั่นเอง และยุคสุดท้ายนะครับ ยุคอวกาศ ผู้เล่นสามารถอัปเกรดเป็นยุคนี้นะครับจะทำให้ผู้เล่นสามารถสร้างยานอวกาศและไปที่ดาวเคราะห์ดวงอื่นนะครับเพื่อขุดแร่และทรัพยากรที่หายากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวเกมนี้รันอยู่บน waxchain ยุคแรกของทางตัวเกมนะครับนั่นก็คือยุค farm นะครับในการเริ่มเล่นนะครับผู้เล่นจำเป็นต้องมีที่ดินนะครับเพื่อที่จะเล่นเกมนะครับอย่างน้อย1ผืนนั่นเองนะครับหลังจากที่ผู้เล่นมีที่ดินแล้ว ผู้เล่นจะสามารถวางต้นไม้หรือสิ่งของอื่นๆบนที่ดินได้ ขึ้นอยู่กับขนาดของที่ดินด้วยนะครับซึ่งขนาดของที่ดินก็ขึ้นอยู่กับระดับความหายากด้วยนะครับยิ่งหายากมากเท่าไหร่ ขนาดของที่ดินยิ่งกว้างนั่นเองนะครับในการปั๊มน้ำนะครับผู้เล่นจำเป็นต้องซื้อเหรียญจาก Algol Exchange นะครับมาใช้ร่วมกับบ่อน้ำนะครับเป็นประจำทุกวันนั่นเองนะครับถึงจะสามารถปั๊มน้ำออกมาได้นะครับถัดมานะครับผู้เล่นสามารถทำ farm สัตว์เลี้ยงได้นะครับโดยการวางคอกวัว และสามารถเพาะพันธุ์สัตว์แบบสุ่มได้นั่นเอง การเลี้ยงสัตว์นะครับจะทำให้ผู้เล่นได้รับเหรียญอาหารของตัวเกม หรือ NFT ที่สามารถขายในตลาดรองได้นั่นเองนะครับการตัดไม้นะครับในการตัดไม้ภายในที่ดินนะครับ ผู้เล่นจำเป็นต้องมีเกษตรกรด้วยนะครับ และเมื่อมีเกษตรกรแล้ว ผู้เล่นจะสามารถทำการเก็บเกี่ยวได้โดยการขอให้เกษตรกรไปทำการตัดไม้นั่นเองนะครับ เมื่อตัดไม้เสร็จสิ้นนะครับ ผู้เล่นก็จะได้รับเหรียญไม้ และเกษตรกรนะครับจะสามารถไปทำกิจกรรมอย่างอื่นได้นะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับสำหรับการขุดทองนะครับ ผู้เล่นจำเป็นต้องมีเกษตรกรและก็เหมืองทองนะครับ โดยการทำเหมืองทองนะครับจะมาในรูปแบบของ NFT เกษตรกรนะครับสามารถทำการขุดทองได้นะครับ ยิ่งเหมืองทองของผู้เล่นนะครับ มีระดับความหายากมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ได้ผลผลิตสูงนะครับ หรือผลตอบแทนที่สูงนั่นเองนะครับสำหรับการขุดทองนะครับ หรือการทำเหมืองทองนะครับ เกษตรกรต้องมีระดับความหายาก เทียบเท่ากับระดับความหายากของเหมืองทองด้วยนะครับ ถัดมานะครับยุคสงคราม เมื่อผู้เล่นเข้าสู่ยุคสงครามนะครับ โดยการอัปเกรดปราสาท farm ผู้เล่นจะสามารถก่อตั้งกองทัพที่ค่ายทหารได้นะครับ โดยการก่อสร้างค่ายทหารขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งค่ายทหารนะครับจะเป็น NFT ของตัวเกมนั่นเองนะครับสำหรับค่ายทหารนะครับจะมีความจุเริ่มต้นอยู่แค่ 10 ที่เท่านั้นนะครับ แต่ผู้เล่นสามารถอัปเกรดค่ายทหารได้นะครับ โดยการอัปเกรดปราสาท farm และก็วิธีอื่นๆนะครับที่จะมีการอัปเดตในอนาคตนะครับ หลังจากที่ผู้เล่นนะครับมีกองทัพแล้วนะครับ ผู้เล่นสามารถส่งกองทัพของผู้เล่นเข้าไปต่อสู้ใน dungeon ได้นะครับ เพื่อรับทรัพยากรภายในตัวเกม หรือ NFT หายากต่างๆของตัวเกมนะครับ เงื่อนไขในการเข้าร่วมต่อสู้ dungeon นะครับ ผู้เล่นต้องมีกองทัพนะครับอย่างน้อย 5 หน่วยเป็นขั้นต่ำนะครับ ภายในตัวเกมนะครับยังมีฮีโร่ด้วยนะครับ เปรียบเสมือนผู้นำของกองทัพนั่นเองนะครับ ซึ่งฮีโร่ภายในตัวเกมนะครับมีทั้งหมด 10 ประเภทด้วยกัน โดยแต่ละประเภทจะมีประโยชน์ที่แตกต่างกันไปนะครับ หลังจากที่ผู้เล่นนะครับต่อสู้ใน dungeon เสร็จสิ้นนะครับ ก็ต้องรอระยะเวลาอีกสักพักนึงนะครับ จึงจะสามารถต่อสู้อีกครั้งได้นั่นเองนะครับ สำหรับการ PVP นะครับผู้เล่นสามารถนำกองทัพที่สร้างขึ้น ไปต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นได้นะครับ เพื่อรับทรัพยากรและก็ NFT สุดพิเศษได้นี่นะครับ ขั้นต่ำในการต่อสู้นะครับต้องใช้กองทัพอย่างน้อย 5 หน่วยนะครับ และก็มีฮีโร่อย่างน้อย 1 ตัวนะครับ การตัดสินแพ้ชนะในส่วนของโหมด PVP นะครับจะคิดจากเลือดหรือปริมาณกองทัพที่เหลืออยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็การขุดแร่เหล็กนะครับ ผู้เล่นต้องมีเหมืองแร่เหล็กนะครับ แล้วก็ผู้เล่นจำเป็นต้องมีเกษตรกรด้วยนะครับ จึงจะสามารถทำการขุดเหมืองแร่เหล็กได้นั่นเอง ยิ่งเหมืองเหล็กนะครับมีความหายากมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ได้ผลตอบแทนสูงขึ้นนะครับ ในยุคสุดท้ายนะครับ ยุคอวกาศนะครับ ในตัวเกมยังไม่มีรายละเอียดอะไรนะครับ ก็เป็นการแค่นำยานอวกาศนะครับ ออกไปสำรวจยังดาวเคราะห์อื่นๆนะครับ ขุดหาทรัพยากร และก็สิ่งต่างๆที่หายากมากขึ้นนะครับ ซึ่งยุคนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องอัปเกรดปราสาท farm ของเพื่อนๆให้อยู่ในระดับที่สามารถไปในส่วนของยุคอวกาศได้นั่นเองนะครับสำหรับที่ดินของตัวเกมนี้นะครับ ตัวเกมนี้ผู้เล่นสามารถมีที่ดินสูงสุดได้ 6 land นะครับ หรือ 6 ที่ดินนั่นเองนะครับ โดยที่ดินนะครับมีระดับความหายากตั้งแต่ common ไปจนถึง mythic เลยนะครับ แต่ละระดับนะครับจะมีพื้นที่ที่แตกต่างกันไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ระดับ common นะครับมีพื้นที่ 2 unit นะครับ ระดับ rare นะครับมีพื้นที่ 4 unit นะครับ ต้องดูด้วยนะครับว่าของภายในนะครับ หรือว่าของที่เพื่อนต้องการใช้นะครับ ใช้พื้นที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ลองมาดูในตารางนี้นะครับ คนงานภายในตัวเกมนะครับ ในการทำสิ่งต่างๆ ภายในตัวเกม ผู้เล่นจำเป็นต้องมีเกษตรกรนะครับ หรือคนงานนะครับ ในการเริ่มต้นนะครับ จะมีคนงานให้ผู้เล่นเพียง 5 คนเท่านั้นนะครับ แต่ละ ID นะครับสามารถมีคนงานได้สูงสุด 15 ตัวละครนะครับ ผู้เล่นต้องเลือกคนงานที่เหมาะสมกับงานด้วยนะครับ หรือระดับเดียวกันนะครับกับงานถึงจะสามารถทำงานได้นะครับ อาคารต่างๆ ภายในตัวเกมนะครับ เขาก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้ใน Whitepaper นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น farm นะครับ อันนี้จะเป็นบ้านเริ่มต้นของผู้เล่นทุกคนนะครับ เพื่อที่จะอัปเกรดไปยังยุคต่างๆนะครับ และก็เพิ่มฟีเจอร์ต่างๆ ในการเล่นเกมมากขึ้นนะครับ ตัวเกมบอกเอาไว้ว่า farm ปราสาทนะครับไม่ใช่ NFT ที่สามารถซื้อขายได้นะครับ หลังจากที่เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เราลองเลื่อนลงมาดูนะครับ ทางตัวเกมนะครับเขาก็มีตารางบอกด้วยนะครับว่าแต่ละอาคารนะครับสามารถใช้ทรัพยากรอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับในการ craft นั่นเองนะครับสามารถดูได้ที่ตารางนี้เลยนะครับสำหรับสัตว์ภายในตัวเกมนะครับใน Whitepaper โชว์แค่ตัวเดียวนะครับคือวัวนะครับมีตั้งแต่ระดับ Common ไปจนถึง Mythic เลยนะครับยิ่งระดับสูงมากเท่าไหร่นะครับยิ่งให้ผลตอบแทนมากขึ้นนั่นเองครับแต่ก็ใช้ทรัพยากรมากขึ้นด้วยนะครับทางตัวเกมบอกเอาไว้ว่านะครับสัตว์ตัวอื่นๆนะครับจะมีอัปเดตมาภายหลังนะครับหลังจากตัวเกมเปิดนั่นเองนะครับ ในส่วนของเครื่องมือภายในตัวเกมนะครับหลักๆก็จะเป็นอุปกรณ์พวกขวานนะครับใช้สำหรับในการตัดไม้ คันเบ็ดนะครับใช้สำหรับในการตกปลานะครับเสียมใช้สำหรับในการขุดทองนะครับ ถังน้ำนะครับอันนี้เอาไว้สำหรับการตักน้ำนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเครื่องมือขุดเหล็กนะครับผู้เล่นจะทำการเกษตรต่างๆนะครับก็เลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับผู้เล่นต้องการเก็บไม้นะครับก็ให้ซื้อขวานมาใช้นะครับแล้วก็เลือกระดับความหายากให้เหมาะสมนั่นเองนะครับ เพื่อนๆนะครับก็จะสามารถเก็บไม้ได้แล้วนะครับ ในส่วนของกองทัพนะครับสำหรับกองทัพของตัวเกมนะครับตอนนี้มีทั้งหมด 5 อาชีพนะครับหรือ 5 อย่างนั่นเองนะครับและในอนาคตนะครับก็จะมีการเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับตอนนี้นะครับมีฮีโร่นักธนู นักดาบ นักขวานแล้วก็นักหอกนะครับ ถ้าหากผู้เล่นนะครับคิดว่า farm ช้าหรือต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นไม่ได้นะครับสามารถใช้ booster ของตัวเกมได้นะครับยกตัวอย่างเช่นรถแทรกเตอร์นะครับถ้าหากใช้แล้วนะครับจะสามารถเพิ่มผลตอบแทนได้ 1-7% เลยนะครับขึ้นอยู่กับความหายากของรถแทรกเตอร์นั่นเองนะครับ ในการ craft ของในเกมนี้นะครับไม่ใช่แค่ผู้เล่นนะครับมีเหรียญก็สามารถ craft ได้นะครับผู้เล่นจำเป็นต้องมีพิมพ์เขียวเกี่ยวกับของที่จะ craft ด้วยนะครับโดยตัวเกมนี้นะครับมีพิมพ์เขียว 2 แบบเลยก็คือพิมพ์เขียวเครื่องมือนะครับกับพิมพ์เขียวก่อสร้างนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกดูพิมพ์เขียวได้นะครับว่าใช้อันไหนแล้วก็จะไป craft อะไรนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของเงินปันผลที่รับจากการทำ farm นะครับอันนี้คิดว่าเหมือนการ stake นะครับหรือเป็น NFT พิเศษอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับเขาบอกเอาไว้ว่าได้รับ 50% จากยอดขายใน Atomic Hub เลยนะครับมีผลแค่ช่วงเวลานะครับบางช่วงเวลาก็ไม่มีผลนะครับและมีระดับตั้งแต่ Common ไปจนถึง Mythic เลยนะครับโดยตัวเกมนะครับจะทำการแคปรายชื่อทุกๆวันอาทิตย์นะครับและทำการจ่ายปันผลให้กับผู้เล่นนั่นเองนะครับสำหรับใบอนุญาตของตัวเกมนะครับอันนี้จะเพิ่ม limit ในการใช้งานสิ่งต่างๆนะครับใบอนุญาตของตัวเกมมี 3 อย่างก็คือใบอนุญาตที่ดินนะครับก็จะเพิ่ม limit ในการใช้งานที่ดิน ใบอนุญาตสนับสนุนนะครับก็จะเพิ่ม limit ในการใช้ booster ได้มากกว่าที่เขากำหนดนะครับและสุดท้ายนะครับใบอนุญาตในการใช้เครื่องมือนะครับช่วยเพิ่มเวลาการขุดของเครื่องมือต่างๆนะครับแต่จะแบ่งเป็นประเภทประเภทไปนะครับยกตัวอย่างเช่นไม้นะครับก็ต้องใช้ใบอนุญาตไม้นะครับก็จะเพิ่มระยะเวลาการขุดนะครับเพื่อเพิ่มผลตอบแทนนั่นเองนะครับ สำหรับ Marketplace ในตัวเกมนะครับจะมีตลาดภายในตัวเกมด้วยนะครับเรียกว่าตลาดรองนะครับใช้สำหรับซื้อ NFT ต่างๆนะครับที่ไม่สามารถ craft ได้เช่นพวกพิมพ์เขียวคนงานและก็อื่นๆนะครับ Tokenomics ของตัวเกมนี้นะครับเป็นรูปแบบเกม 6 เหรียญเลยนะครับคือเหรียญไม้ เหรียญอาหาร เหรียญน้ำ เหรียญทอง เหรียญเหล็ก และก็เหรียญพลังงานนั่นเองนะครับแต่ละเหรียญนะครับก็จะถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการ craft และเป็นวัตถุดิบในการทำสิ่งต่างๆภายในตัวเกมนะครับวนเป็นวงกลมไปเรื่อยๆนะครับเช่นไม้นะครับใช้สำหรับการ craft และก็การอัปเกรดซ่อมแซมสิ่งของต่างๆนะครับสามารถได้รับไม้จากการจ้างเกษตรกรไปตัดไม้นั่นเองนะครับผู้เล่นนะครับสามารถหาเหรียญได้จากอีกช่องทางก็คือ Algo Exchange นะครับ สำหรับ Roadmap ของตัวเกมนี้นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงเฟสที่2นะครับตัวเกมกำลังวุ่นๆกับการทำ whitelist ของ Atomic Hub นะครับและจะมีการเปิดขาย whitelist ต่างๆนะครับและก็จะเปิดการทดลองเล่นนะครับในช่วงเฟสที่2นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเปิดให้เล่นจริงในช่วงเฟสที่3นะครับหรือช่วง quarter ที่3นั่นเองนะครับถือว่าระบบค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับตรงมีการอัปเกรดยุคสมัยต่างๆนะครับใครที่ชื่นชอบเกมแนวสร้างบ้านอัปเกรดขุดแร่และมีการต่อสู้นะครับติดตาม community ของตัวเกมเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับของรางวัลต่างๆจากกิจกรรมนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหากใครมีคำถามสงสัยตรงไหนหรือให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับหรือถ้าไม่กล้าคอมเมนต์นะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบาย